สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ Rung Tips จะทำหมูก้อนทอดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาโขลกพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะเราใช้พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะใช้พริกไทยผงแทนก็ได้นะคะพอพริกไทยละเอียดแล้วเราก็ใส่รากผักชีกับกระเทียมลงโขลกด้วยกันค่ะ พอส่วนผสมของเราแหลกละเอียดดีแล้วนะคะเราก็มาเตรียมหมักหมูกันเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ชาม1ฟองนะคะ แล้วเราก็ตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ใช้น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ บราวน์ชูการ์1ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นำหมูเทใส่ลงในชามที่เราจะหมักหมูนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราผสมไว้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปผสมเลยค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหมักหมูทิ้งไว้10นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอหมูหมักนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ จะใช้พริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกจินดาแดงก็ได้นะคะ ปริมาณตามต้องการเลยค่ะ อันนี้ Rung Tips ใช้15เม็ดนะคะ กระเทียมเศษ1/4ถ้วยนะคะ รากผักชี2รากค่ะ เราก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะลงไปนะคะ บราวน์ชูการ์ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำมะนาวครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกครึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปทอดหมูกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปนะคะ ใช้น้ำมันครึ่งลิตรค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนค่ะ วิธีการนำลงทอดนะคะ ใช้เครื่องตักไอศครีมนะคะ ตักหมูออกมา แล้วเราก็จะใส่ลงไปในกระทะนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องตักไอศครีมก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดให้แบนลงนะคะ พอหมูสุกเหลืองออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ หมูก็จะสุกเราก็ตักออกพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็นำหมูที่เหลือลงทอดให้หมดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สูตรนี้จะได้หมูก้อนทอด 9 ชิ้นนะคะ การจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะใส่น้ำจิ้มลงไปแบบนี้ หรือว่าเราจะราดลงไปบนหมูเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้หมูก้อนทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ